สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะทดสอบ การสื่อสารผ่าน อุปกรณ์แปลงสัญญาณนะครับ Ethernet to RS485 โดย ใช้การสื่อสารผ่าน VLAN ครับโดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันตอนนี้นะครับ คือกลุ่มที่เป็น VLAN ที่เราเชื่อมต่ออยู่กับคอมพิวเตอร์จะเป็น VLAN 10 นะครับ แล้วก็ อีกชุดหนึ่งจะเป็น VLAN 20 แล้วก็ทำการ interlink ให้มันสามารถที่จะ routing กันได้นะครับ เรามาลองดูตัว IP config ของ ชุดนี้นะครับ โดย จะเป็นในกลุ่มแรกนะครับ 92.168.10.10 สำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ที่เป็น IP ผ่าน gateway ตัวนี้ออกไปครับ ที่จะวิ่งเข้าไป หา VLAN อีก กลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปสู่ตัวที่เป็นตัว Converter ได้นะครับ โดยในที่นี้ ชุดที่เป็นตัว Converter เนี่ย จะอยู่ในกลุ่มหนึ่งที่เป็น 192.168.20 ตัวนี้จะเป็นจุด20 แล้วก็จุด21 นะครับสำหรับตัว Converter ที่ทำการทดสอบอยู่ณขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เรา config ตัว D-Link DGS 1510 นะครับ เป็น Layer 3 Switch นะครับ สามารถที่จะ แบ่ง VLAN แล้วก็ทำ routing ข้างในได้เลยนะครับ ในตัว เราลองทดสอบ ping ไปยังตัว Gateway ของตัว VLAN ชุดที่ 2 นะครับ จะผ่านไปยังตัว IP เบอร์นี้ ครับก็จะ ping ไปยังตัว Gateway ของชุดที่ 2 ได้ แล้วก็สามารถ ping ไปจนถึงตัว อุปกรณ์นะครับ ซึ่งก็ตัว ของ Converter ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็จะสังเกตดูว่า มันก็จะสามารถที่จะ ping แล้วก็ สื่อสาร ข้าม VLAN ไปได้นะครับ แม้ว่าตัวมันเองตอนนี้ก็อยู่ในกลุ่มของ VLAN 10 ครับเนี่ยตอนนี้เราก็ ping ไปที่เบอร์ 20 เนี่ยในกลุ่ม 20 เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ปกตินะครับ รวมถึง การ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นการเข้าใช้งานไปยัง การ setting ของตัวอุปกรณ์ชุดนี้นะครับ โดยณตอนนี้จะเป็นพอร์ต 23 แล้วก็พอร์ต 24 ที่ เปิดใช้งานสำหรับตัว Converter ชุดนี้จะมี 1 Ethernet แบ่งออกเป็น 2 Channel RS485 ซึ่งตอนนี้เราได้ทำการ loop เข้าไว้ด้วยกันนะครับ loop สัญญาณเข้าไว้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นหากเรา ส่งข้อมูล นะครับ ออกไปยังพอร์ต 23 ตัวพอร์ต 24 ก็จะได้รับข้อมูลด้วย แล้วก็สามารถที่จะส่งกลับไปกลับมาได้นะครับ แล้วเราก็มาลองทดสอบ ตัวการสื่อสารตรงนี้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็น ชุดที่เราจะ ใช้เพื่อการ เชื่อมโยงไปยังตัว Converter ตัวนี้นะครับ 92.168.20.21 นะครับ เข้าพอร์ต 23 ตัวหนึ่งเข้าพอร์ต 24 ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ connect เข้าไป connect เข้าไปนะครับมันก็จะ connect เข้าได้ปกตินะครับ สามารถที่จะส่งจากข้อมูลชุดแรกนะครับ ถ้าเราสังเกตดูที่ไฟเราก็จะเห็นมีการส่ง นะครับ ส่งข้อมูลกลับไปกลับมาได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการ ใช้งานนะครับ การ ผ่าน default gateway เพื่อไปยัง ส่งข้อมูลข้ามไปยัง VLAN อีกชุดหนึ่งเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่ได้ติดปัญหาอะไรครับ